สวัสดีค่ะ Topsib เบียน เชื่อว่าที่บ้านทุกคนน่าจะมีของเก่า หรือว่าของที่พังและสภาพไม่น่ากลับมาใช้ได้ แต่ถ้ามันอยู่ในมือของผู้เชี่ยวชาญที่เห็นคุณค่า ก็กลับมาคืนชีพได้เหมือนของใหม่ ฟังไม่ผิดค่ะ มีจริงๆนะ ซ่อมได้ตั้งแต่มอเตอร์ไซค์คันเก่า นาฬิการุ่นเดอะ ไปจนถึง AirPods สนิมเขรอะเลยล่ะ อยากรู้ไหมว่าเขาทำกันยังไง ไปดูต่อได้ในคลิปนี้ค่ะ แปลงโฉมเครื่อง PlayStation วัน ใครเกิดยุค เก้าสิบ คงทันเครื่อง PlayStation วันแน่ๆ แต่ด้วยความที่มันตกรุ่นแล้ว หลายคนจึงเลือกที่จะโยนทิ้ง แต่หนุ่มนายนี้ไม่คิดแบบนั้นค่ะ เพราะเขาไปเจอมันในป่ากล้วย แล้วเอามาซ่อมค่ะ ด้วยการแยกชิ้นส่วนออกทีละชิ้นทีละชิ้น ด้านในนี่ทั้งดิน ทราย และสิ่งสกปรกเกาะเพียบ หลังจากถอดเมนบอร์ดออกแล้ว ก็จัดแจงนำชิ้นส่วนพลาสติกลงกะละมังที่มีน้ำผงซักฟอกอยู่ ค่อยๆใช้แปรงขัดถูให้คราบดินต่างๆที่เกาะหลุดออก ส่วนแผงวงจรต่างๆใช้แปรงสีฟันหมาดๆขัดจนสะอาด เป่าให้แห้งด้วยไดร์จนแห้งสนิท ทีนี้มันจะใช้งานได้ไม่ได้ ก็อยู่ตรงที่เมนบอร์ดนี่แหละ เช็คกระแสไฟอะไรให้เรียบร้อย แล้วนำมาประกอบร่างทีละชิ้น และแล้วขั้นตอนสุดตื่นเต้นก็มาถึง วางแผ่นเกมเข้าเครื่อง และทดลองเล่นดูสิ โอ้โห ใช้ได้เลยค่ะคุณผู้ชม ยอมใจในความลงทุนซ่อมทีละชิ้นจริงๆ นี่ถ้าบอกว่าซื้อมาใหม่ แอดก็เชื่อนะคะ คืนชีพนาฬิกาข้อมือ ส่วนใหญ่นาฬิกาข้อมือ ถ้าสภาพไม่น่าใช้แล้ว คนส่วนใหญ่มักโยนทิ้งมากกว่าจะเก็บไว้ แต่หนุ่มคนนี้จะมาพิสูจน์ให้เห็นว่าของเก่าสนิมเขรอะก็คืนชีพได้นะจ๊ะ หลังจากขุดมาจากกองขยะแล้ว เขากำจัดเศษกระจกที่แตกละเอียดออกไปก่อน จากนั้นก็เริ่มแกะส่วนต่างๆที่ไม่น่าจะฟื้นคืนชีพได้ทิ้งลงถังขยะไป เหลือไว้แต่ส่วนของตัวเรือนนาฬิกา แล้วมาแช่น้ำผสมผงซักฟอก ใช้แปรงค่อยๆปัด ขัดเอาคราบดินและสนิมออก พอด้านนอกสะอาดแล้ว ขั้นตอนต่อไปเป็นการถอดชิ้นส่วนข้างในออก ทำความสะอาดทีละชิ้นทีละชิ้นด้วยอุปกรณ์อย่างเบามือ เสร็จแล้วก็ได้เวลาประกอบร่างค่ะ เริ่มจากหน้าปัดก่อน เสียบเม็ดมะยมสำหรับไขลาน เสร็จแล้วประกบด้านหลังตัวเรือน ใส่สายหนังเข้าไปและทดลองตั้งเวลาอีกครั้ง ปั๊บ เรียบร้อย เหมือนได้นาฬิกาที่เพิ่งยืมเพื่อน เอ้ย เหมือนได้ของใหม่ ลืมไปเลยว่าเคยเก็บของมาจากกองขยะ ว้าว สุดยอดจริงๆ ปรบมือให้เลยค่ะ AirPods Pro แกดเจ็ตสุดฮิตอย่าง AirPods Pro หูฟังไร้สายราคาโคตรแรงจากค่ายผลไม้ ใครเป็นเจ้าของคงมีการรักษาเป็นอย่างดี แต่พอเห็นสภาพของมันที่จมดินโคลนแล้ว จะบอกว่าน่าเสียดายสุดๆ แต่ไม่เป็นไร พอพี่คนนี้จะปลุกชีพมันขึ้นมาใหม่ ด้วยการแกะออกทีละชิ้นทีละชิ้น เทผงซักฟอกและน้ำลงไป จากนั้นใช้แปรงทำความสะอาดชิ้นส่วนอย่างเบามือ พอเช็ดจนแห้งดี ก็เริ่มแกะดูวงจรข้างในว่ามีอะไรเสียหายบ้างไหม แล้วนำชิ้นส่วนภายนอกออกมาพ่นสี ก่อนจะทิ้งไว้ให้แห้ง เมื่อทุกอย่างสะอาดแล้ว ทีนี้ก็ได้เวลาประกอบร่าง ขั้นตอนนี้สำคัญมาก ต้องตรวจเช็คอุปกรณ์ว่าใส่ไปครบหรือไม่ และสุดท้ายคือการทดสอบ ลองเชื่อมต่อกับ iPhone ดู ปรากฏว่าใช้ได้จริงๆ หูย ถ้าจะซ่อมเก่งขนาดนี้ ผู้ผลิตมาเห็นเข้าคงต้องรีบเอาตัวพี่เขาไปแล้วนะ แล็ปท็อป Lenovo คืนชีพ แล็ปท็อปเครื่องนี้ใครเห็นก็ว่าไม่น่าใช้ได้แล้วแหละ เนื่องจากส่วนคีย์บอร์ดกับหน้าจอแยกออกเป็นสองชิ้นแล้ว นั่นไม่ใช่ปัญหาสำหรับหนุ่มคนนี้ เพราะยังไงก็ซ่อมได้ ว่าแล้วก็หยิบมาชำแหละออกทีละชิ้น อื้อหือ ทุกที่มีแต่คราบสกปรกเต็มไปหมด แต่ก็ไม่ละความพยายาม หลังจากแกะออกแล้ว ก็โยนชิ้นส่วนลงกะละมังที่มีน้ำผสมผงซักฟอก จากนั้นก็ขัดๆถูๆให้สะอาด จากนั้นนำมาเป่าให้แห้งด้วยไดร์ เทสกระแสไฟที่เมนบอร์ดกันนิดว่ายังใช้ได้หรือไม่ แล้วประกอบแป้นคีย์บอร์ดทีละชิ้นจนเสร็จ ต่อมาเป็นหน้าจอบ้าง แตกจนเป็นทางยาวขนาดนี้ เขาก็ซ่อมได้ ด้วยการหาอุปกรณ์นู่นนี่มาอุดช่องโหว่ ขัดให้เรียบ พ่นสี นำมาประกอบร่าง ลง Windows ใหม่และเปิดเครื่องอีกครั้ง โอ้โห คุณผู้ชม เปิดติด พิมพ์งานได้ เหมือนแล็ปท็อปเครื่องนี้ไม่เคยพังมาก่อนเลยค่ะ เรียกว่าฝีมือดี มีชัยไปกว่าครึ่งจริงๆ ซ่อมเตารีดโบราณ เอาจริงๆ เตารีดโบราณหน้าตาก็แทบไม่แตกต่างจากที่เราใช้ในปัจจุบัน เพียงแต่ทำจากเหล็กน้ำหนักมาก สามารถเปิดฝาออกได้ เพื่อใส่ถ่านร้อนๆด้านในเวลาใช้งาน แต่เตารีดชิ้นนี้คาดว่าคงเก็บไว้นานมาก ดูสิคะ สนิมเกาะทั้งชิ้นไปหมด ด้ามจับก็ดำปิดปี ราขึ้นอีกต่างหาก ไม่เป็นไรค่ะ ซ่อมได้ เริ่มด้วยการถอดชิ้นส่วนออก เพื่อที่จะได้ทำความสะอาดได้ง่าย จากนั้นนำเข้าเครื่องพ่นทราย ขัดเอาสนิมที่เกาะอยู่ทุกส่วนออกไป เสร็จแล้วทาสีและน้ำยาลมดำเหล็กลงไป ส่วนอีกด้านที่ใช้รีดผ้า ขัดให้เนียนจนแบบไม่เห็นรอยสนิม พอเรียบร้อยดีก็ทาน้ำมันให้ทั่ว และทำซ้ำเหมือนกันในส่วนของด้ามจับ สุดท้ายก็นำมาประกอบร่าง เป็นไงคะ ได้ชิ้นใหม่สวยงาม วินเทจสุดๆ แต่แต่มันจะไม่ complete เลย ถ้าไม่ลองรีดดู อ้าว งั้นก็ทดลองหน่อยไหม โอ้โห แจ่มว้าวได้ใจ ซ่อมแล้วไม่ผิดหวังจริงๆจ้า กู้ชีพรถขึ้นรา หากใครเห็นรถเก่า ภายในสกปรกราเขียวขึ้นเกือบทุกที่แบบนี้ คงตัดใจทิ้ง ไม่ก็ขายเป็นอะไหล่เซียงกง ยกเว้นช่างซ่อมมืออาชีพในคลิป ที่เขาจะมากู้ชีพ แปลงโฉมรถสภาพซอมบี้ให้กลายเป็นของใหม่อีกครั้ง ด้วยการเก็บเศษขยะและกระจกที่แตกละเอียดออกไปก่อน จากนั้นทำการดูดฝุ่นเบาะและทุกซอกทุกมุม เสร็จแล้วลงน้ำยา ใช้แปรงถูให้ทั่ว พ่นไอน้ำไปรอบเบาะ และเช็ดออกด้วยผ้า ทำซ้ำทั้งด้านหน้า ด้านหลัง และใต้เบาะ จนมั่นใจว่าทุกที่สะอาด ไม่มีร่องรอยของคราบราดำๆอีก ขณะที่บริเวณอื่นๆในรถก็ใช้วิธีเดียวกัน ซึ่งชายคนนี้เขาก็ค่อยๆทำอย่างใจเย็น เช็ดแล้วเช็ดอีก ขนาดแผ่นยางรองพื้นรถก็เอามาขัด ล้าง จนสะอาดวิ้ง เหมือนรถใหม่เพิ่งถอยออกจากศูนย์ ถ้าเทียบกับตอนก่อนและหลังทำความสะอาด บอกเลยว่าต่างกันราวฟ้ากับเหวเลยทีเดียว คืนชีวิตให้ Honda ซี ดี เจ็ดสิบ มอเตอร์ไซค์สายลุยแล้วโคตรจะวินเทจที่คุณเห็นนี้ ใครเห็นอาจจะต้องร้องอี เพราะสภาพเก่า สนิมเกาะ ดูแล้วไม่น่าขี่ได้เลยด้วยซ้ำ แต่ไม่ใช่สำหรับช่างคนนี้ เก่าแล้วไง เอามาคืนชีพใหม่สิ ว่าแล้วก็จัดแจงถอดชิ้นส่วนแต่ละชิ้นออกมาก่อน เริ่มจากตัวถัง เขากำจัดสนิมด้วยการพ่นทราย ทาสีโป๊พ่นสีอีกครั้ง ลงน้ำยากันสนิม และทาแลกเกอร์เคลือบเงาให้แจ่ม จนมันแห้งดี เป็นอันเสร็จไปแล้วหนึ่ง ขณะที่ชิ้นส่วนอื่นๆก็ใช้วิธีคล้ายๆกัน ซึ่งงานนี้ถือว่าหนักและละเอียดพอตัว เนื่องจากชิ้นส่วนมีเยอะมาก แต่ก็ไม่เกินความพยายาม ทำทีละชิ้นอย่างใจเย็น และนำมาประกอบใหม่เปลี่ยนไฟ ใส่เบาะ พลิกโฉมจากมอเตอร์ไซค์ห้าง กลายเป็นมอเตอร์ไซค์สุดไฮโซ เหมือนถอยออกมาจากศูนย์ แถมยังวิ่งได้ชิวตัวปลิวอีก ถ้าไม่เรียกว่าสุดยอด ก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วค่ะ ซ่อมถังทำไอศครีมวินเทจ งงกันละสิว่าถังเก่ากึกนี่มันคืออะไรเอ่ย เฉลยจ้า มันคือเครื่องทำไอศครีมวินเทจ จากช่วงยุค หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ แม้สนิมจะเกาะทุกที่ แต่ช่างคนนี้มาการันตีด้วยภาพว่าคืนชีพได้ไม่ยากเลยจ้า เริ่มจากถอดชิ้นส่วนของตัวถังออกมาให้หมด นำชิ้นส่วนที่เป็นเหล็กมาพ่นทรายใหม่ จนคราบสนิมหายไป ก่อนจะนำมาขัดและกลึงให้เรียบร้อย ขณะที่ชิ้นส่วนซึ่งเป็นไม้ เขาใช้อุปกรณ์ในการขัดจนเรียบ โดยมีตัวช่วยเป็นกรดออกซาลิก ในการกำจัดสนิมและทำให้คราบต่างๆบนไม้หายไป แต่น่าเสียดายที่ห่วงเหล็กสามชิ้นที่ยึดติดกับถังผุกร่อน รวมไปถึงด้ามไม้สำหรับหมุนไม่สามารถซ่อมได้ ขั้นตอนนี้จึงต้องทำขึ้นมาใหม่ทุกชิ้น ซึ่งเขาก็ทำออกมาได้ดี โดยมีขนาดเท่ากับของเดิมเป๊ะๆ ในเมื่อทุกส่วนสะอาด ก็นำมาขัด เคลือบ ทาสีใหม่ และประกอบอีกครั้ง ดูสิคะ ถังไอศครีมเก่าๆกลายเป็นแบบใหม่ อ่ะอ่ะไหนๆก็ไหนๆแล้ว ลองทำไอศกรีมดูกันหน่อย ใส่ส่วนผสมลงไปในถังเหล็กด้านใน เทน้ำแข็งรอบนอกให้ท่วม จากนั้นโรยเกลือสำหรับทำไอศกรีมเล็กน้อย แล้วก็หมุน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  ปิ้ง ได้ไอศกรีมหวานเย็นชื่นใจแล้วจ้า คุ้มค่ากับเวลาที่ซ่อมสุดๆไปเลย เครื่องปั๊มลมเก่าเล่าใหม่ อุปกรณ์ปั๊มลมตามร้านที่เราเห็นกันอยู่นี้ ถ้าใครอยากขายเป็นอะไร อยากให้ดูคลิปนี้ก่อน คุณอาจจะเปลี่ยนใจก็ได้ใครจะรู้ อย่างแรกเลย ช่างผู้ชำนาญจัดการถอดอุปกรณ์ทุกชิ้นที่สามารถนำออกมาได้ก่อน ซึ่งขั้นตอนนี้ต้องค่อยๆทำอย่างใจเย็น เพราะอาจจะทำให้ชิ้นส่วนเสียหาย ต่อมาคือการทำความสะอาดทั้งด้านนอกและด้านในด้วยน้ำและผงซักฟอก หรือน้ำยาทำความสะอาดใดๆก็ได้ จากนั้นก็ขัดๆทุกชิ้นให้พื้นผิวเรียบ แล้วนำมาพ่นสีทีละชิ้น ใครจะมีฝีมือทางศิลปะหรือไม่ก็ดูจากขั้นตอนนี้แหละ เมื่อชิ้นส่วนทั้งหมดดูดีขึ้น ก็จัดแจงประกอบกลับเข้าที่ใหม่ งานนี้อาศัยความชำนาญและความจำล้วนๆ ถ้าขาดอะไรไปสักชิ้นคือรื้อใหม่หมดแน่นอน และแล้วก็ถึงขั้นตอนสำคัญคือการสตาร์ทเครื่องค่ะ ตอนแรกๆก็อาจจะฝืดหน่อย สักพักสิคะ โอ้โห สุดยอด เครื่องฟิตสตาร์ทติดได้แล้ว พลิกโฉมจากเครื่องปั๊มสนิมเขรอะกลายเป็นเครื่องใหม่วิบวับ ถือว่าคุ้มค่ากับเวลาที่ซ่อมแซมมากๆ แต่ทั้งนี้ก็ต้องมีความชำนาญพอสมควร ไม่อย่างนั้นแทนที่จะปัง อาจจะพังแทนได้ค่ะ บูรณาภาพวาด เอมมา กัจจิโอติ การบำรุงรักษาของเก่าก็ว่ายากแล้ว แต่หากเป็นภาพวาดด้วยเนี่ย คนทำคงจะกดดันน่าดู เพราะต้องระมัดระวังมากที่สุด ห้ามผิดพลาดเลยแม้แต่จุดเดียว ซึ่งภาพที่เราเอามาให้ดูในวันนี้ คือภาพเหมือนของเอมมา กัจจิโอติ จิตรกรหญิงชาวอิตาเลียนอายุกว่าร้อยปี ที่เป็นฝีมือการบูรณะของทางจูเลียนบอมการ์ดเนอร์ โดยเริ่มจากถอดรูปภาพจากกรอบ ดึงตะปูที่ยึดออกให้เรียบร้อย ดูสิคะ หูย ฝุ่นเพียบเลย งานนี้จึงต้องปัดออกให้เรียบร้อยก่อน จากนั้นลอกพื้นผิวด้านหลังออก และทาน้ำยาพิเศษเข้าไป เพื่อให้สารเคลือบเงาเก่าหลุดออก ใช้ไม้พันด้วยสำลีค่อยๆเช็ดออกอย่างเบามือ จนสะอาดขึ้นอย่างเห็นได้ชัด เมื่อเสร็จแล้วก็เข้าสู่กระบวนการซ่อมแซมตรงจุดที่ขาดด้วยการตัดและปะเข้าไป รวมไปถึงการแต้มสีในบริเวณที่แหว่งหรือขาดหายไป จุดนี้สำคัญมาก เพราะต้องทำให้อยู่ในสภาพเดิมทั้งหมด แต่ดูเหมือนใหม่ ก่อนจะทาน้ำยาเคลือบอีกครั้งก่อนใส่เข้ากรอบเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือความสดใส เหมือนจิตรกรเพิ่งวาดเสร็จใหม่ๆเลยค่ะ
ถ้าคุณชอบวิดีโอของเราสามารถแสดงความคิดเห็นกดไลค์และกดติดตาม แล้วห้ามพลาดวิดีโอใหม่ของเราได้ในวิดีโอหน้านะคะ